ก่อนบ่ายคลายเครียด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตำรวจครับสวัสดีครับ
ไปไหนกันมาเนี่ย
ผมเพิ่งกลับมาจากโบสถ์ครับคุณตำรวจ
หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ ขออนุญาตดูใบขับขี่หน่อยนะครับ
เอ็มใบขับขี่นะไม่ดุกไหนขับขี่นะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อ๋ออันนี้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครับคุณตำรวจผมเพิ่งไปเอามาจากโบสถ์ครับ
น้ำมนต์ที่ไหนกันเนี่ยอันนี้มันเหล้าชัดๆ
เล่าแล้วครับคุณตำรวจโอ้ตายคุณพระช่วยปาฏิหาริย์จริงๆนี่น้ำมนต์กลายเป็นเหล้าได้เว้ยไอ้ดุกไอ้ดุก ดีเว้ย
ดีเว้ยขับรถก็เร็วเมาก็เมา นี่ไม่กลัวอันตรายหรือไง
ผมไม่กลัวอันตรายหรอกครับเพราะผมมากับพระเจ้า
พาพระเจ้าซ้อนมาด้วยงั้นดีเลยโดนไปอีกคดีหนึ่งแล้วกันนะ
คดีอะไรครับคุณตำรวจ
ข้อหาซ้อนสาม
ผมจะซ้อนสามได้ไงครับคุณตำรวจ
เอา
ผมมากันแค่สองคนเนี่ย
เมื่อกี้คุณเพิ่งจะบอกว่าพาพระเจ้ามาด้วยไปไปไปไม่ต้องมาเถียงเมาไม่รู้เรื่องแล้วขับรถนี่มาเล่นอะไรมาเล่นกับฉันเนี่ยฮะ ไปไปติดคุกให้สักเข็ด